เมื่อไม่นานมานี้นะครับผมทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยได้มีการระดมชาวบ้านเข้ามาพังรั้วทางฝั่งที่ทหารไทยล้อมเอาไว้ และได้เข้ามาภายในเขตแดนของไทยนะครับ ทางกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยจึงได้มีการใช้อุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับในการไล่ทางฝั่งของกัมพูชานั่นก็คือ LRAD มันนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ส่งคลื่นเสียงระยะไกลสำหรับควบคุมฝูงชน โดยมันจะปล่อยคลื่นเสียงความถี่สูงในมุมแคบๆทำให้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับ ได้ยินเสียงแหลมดังจนเกิดอาการเจ็บหูและถอยออกไป แต่ก็มีชาวกัมพูชาบางคนนะครับ คิดว่ากองทัพไทยเนี่ยกำลังจะใช้อาวุธเคมี เลยได้เอามือไปปิดจมูกของตัวเอง การที่ทหารของไทยเลือกใช้เจ้าเครื่อง LRAD นะครับ เป็นการตอบโต้ชาวบ้านที่ไม่มีอาวุธ เพราะว่าถ้าทหารใช้อาวุธเนี่ยจะทำให้ฝ่ายของกัมพูชาเนี่ยมีข้ออ้างว่าทหารไทยใช้อาวุธกับพลเรือน